กับการเปิดตัว UniqloUT Collection Spring Summer 2023 แห่งนี้นะคะ ดิฉันดีเจดาวณัฐพัฒน์สอนศิลเสถียรนะคะ ขออนุญาตเป็นคนที่พาทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่คลังเสื้อยืด UT ของเราจากแบรนด์ Uniqlo นะ
เข้าสู่งานเปิดตัว UT Collection ประจำฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อน 2023 ในวันนี้นะคะ จากที่คุณดาวได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่า Uniqlo เราเนี่ยมีปรัชญา LifeWear ก็คือสิ่งที่เราผลิตนะคะ เรามีการคำนึงถึงความต้องการของผู้ที่สวมใส่ รวมถึงเรามีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเลยค่ะ เพื่อให้ผู้ที่สวมใส่สินค้าของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สำหรับ UT นะคะ ก็เป็นหนึ่งในไอเทมของเราที่ผู้ที่สวมใส่แล้วเนี่ยจะสามารถสะท้อนความเป็นตัวตน แล้วก็แบ่งปันสิ่งที่รักเนี่ยให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วย
ให้กับโชว์พิเศษของเราเลยค่ะ และนี่คือโชว์สุดพิเศษของเราขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ และขอบคุณโมเดลของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you our model for joining us. Thank you. และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนูนาหนึ่งธิดากอล์ฟพิชญะและไมค์พิรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเถิบขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน นี่เป็นการรวมตัวกันครั้งประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ นี่คือก๊อฟไม้หนูนาและดาวโอเกะนะคะ <laughs> เชิญนั่งเชิญนั่งได้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน เมื่อกี้เท่มากเลยนะ เดินทะลุทีวีออกมาเลยอะเดินทะลุจอออกมาเลย ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะครับ เจอคุณดาวโอเกะ
เออตื่นเต้นเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเราก็คือวิ่งเล่นอยู่ในตึกพร้อมๆกันนะคะทุกคนคะสวัสดีคุณพ่อด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอนานมากเอาล่ะเดี๋ยววันนี้คือวันนี้เนี่ยต่างคนมาแบบต่างสไตล์เลยแต่ทุกคนก็คือมีสไตล์ของตัวเองที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆคำถามแรกเลยคืออยากรู้เลยค่ะว่าสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ mix and match กันแบบไหนอยากให้แชร์กันนิดนึงเริ่มต้นที่หนูนาก่อนก็ได้ค่ะ
เริ่มที่หนูนาเลยนะคะ
ครับผม
ก็สไตล์ก็จะเป็นจริง ๆ หนูนาเป็นคนชอบใส่เสื้อยืด เสื้อยืดจะมีหลากหลายแนวบ้างที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด oversize ใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ match กับกางเกง ให้แนวสไตล์แบบ street น่ารักน่ารักหน่อยหรือตอนนี้กำลังฮิตเลย วัยรุ่น Y2K
อีอี
ใช่อีอีนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบเสื้อ
เออ
crop กางเกงแบบตัวใหญ่ๆ เกง cargo หรืออะไรแบบนี้ เพราะว่าเวลาเสื้อยืดเอามา match กับหลายๆ look เนี่ย มันจะได้แบบ
ค่ะ
feeling ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วมันจะเป็นการบ่งบอกว่าเออเราเป็นคนแบบไหนชื่นชอบอะไรบ่งบอกผ่านทางสกรีนของเสื้อยืดด้วย
เป็นไงแบบบอกตัวตนด้วยเนาะ
ใช่บอกตัวตนด้วยว่าเป็นแบบไหน
ว่าเราชอบอะไรเรียกว่าไม่ผิดหวังกับสาวสายแฟร์จริงๆนะคะวันนี้เขาก็แต่งตัวมาแบบในลุคของเขาที่ดูแบบสดใสมากๆเลยนะคะมาต่อกันที่หนุ่มๆบ้างดีกว่าคือปกติแล้วแต่ละคนมีการในสไตล์ในการใส่เสื้อยืดยังไงบ้างคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
mix and match กันส่วนใหญ่จะ mix and match กันกับอะไร
ยังไงครับคุณไมค์ครับ
เริ่ม ที่คนพี่ก่อน
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มก่อน
เริ่มก๊อฟมาเลย
เริ่มที่พี่ก๊อฟก่อนพี่ก๊อฟก่อน
จริงๆแล้วคือก๊อฟเป็นคนชอบแบบ ใส่เสื้อแบบ oversize
เออ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นแบบแนว
ค่ะ
street ด้วยเวลาออกจากบ้านก็จะแบบหยิบเสื้อที่เป็นตัวใหญ่ๆ
ไหล่ตกๆหน่อยอย่างที่ใส่อยู่ตอนนี้
เพราะตัวไม่ค่อยใหญ่
นะ
<laughs> เลยต้องใส่เสื้อตัวใหญ่มันจะให้ดูแบบว่าเหมือนตัวเราใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบ
เออ ค่ะ
มันดูแบบ street อะไรเงี้ยครับก็เวลาออกจากบ้านก็เหมือนเสื้อยืด
อ่า
oversize ตัวเดียวแล้วก็ match กับกางเกงได้หลาย ๆ แบบอะครับก็แต่งไม่ยากนะจริง ๆ แล้ว
ใช่
เดี๋ยวนี้คนใส่เสื้อ oversize กันเยอะมากจนมันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเป็นเทรนด์ที่แบบว่าใช่เป็นมีสไตล์ต้องมีก็คนต้องมีสไตล์นะครับถึงใส่ได้
เป็นอีกหนึ่งสไตล์ ใช่ เออเอามาที่อีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะวันนี้ลุคของไมค์ก็คือ mix and match ออกมาแล้วเท่มากๆเลยก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วปกติเป็นคนใส่เสื้อยืดไหมคะแล้วมีการ mix and match ยังไงบ้าง
ก็จริงๆ ปกติใส่เสื้อยืดเป็นประจำอยู่แล้วฮะส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเป็น monotone คือจริงๆ ในตู้เสื้อผ้าของไมค์เนี่ยมันจะเป็นสีดำประมาณ 99.99%
90% เออเป็น character
เคยเห็นในการ์ตูนไหมที่เหมือนกับว่าคือเขาใส่ชุดเดียวตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบซีซั่น2ก็ยังชุดเดิมอะไร
อ่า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 นึกออก
ก็เป็น feel นั้นฮะ
เออแต่วันนี้ก็คือเหมือนแบบที่ใส่อยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่คือจริงๆ คือเป็นคนชอบเสื้อยืดแล้วก็มันจะมีแบบพวกลายกราฟิกนิดนึงเพราะว่าคิดว่าการเลือกเสื้อยืดเนี่ยมันคือการเหมือนกับว่า แสดงให้เห็นไลฟ์สไตล์ของคนนั้นกับความชื่นชอบของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วการที่มันมีพวกลายกราฟิกเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูไม่
ไม่ขรึมเกินไป
ขรึมมากจนเกินไปใช่เพราะว่าปกติจะชอบมีแต่คนบอกว่า
เออ
<laughs> ข
<laughs> พี่ไม่ดูขรึมขรึมดูแบบว่า
รึมไปหน่อย ใช่ใช่
คือบางทีถ้าก๊อฟอยากขรึมก๊อฟก็แวะไปห้องไม้ครับ
<laughs>
สีดำสีดำขาดแบบซักซักแบบว่า
เออซักไม่ทัน
ไม่มีเสื้อผ้าสีดำใส่ก็จะไปหยิบที่ห้อง
อันนี้ก็คือเดาถูกเวลาแบบจะเจอกันอย่างเงี้ยนัดเจอกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเดาว่าแบบเดี๋ยวมันต้องใส่สีดำมาอะไรเงี้ย
ใช่
เพราะส่วนใหญ่ 90% ก็จะใส่สีดำ
ใช่
ครับ
แต่ว่านี่ค่ะเขาก็เป็นเสื้อยืดถึงเป็นสีดำแต่ว่าก็ดูสดใสได้ด้วยแบบด้วยลายต่างๆข้างในอะไรอย่างนี้เนาะก็อีกหนึ่งอย่างคืออยากรู้ว่าทุกคนอินกันเรื่องของเสื้อยืดกันขนาดนี้เนี่ยนะคะเราขอลงลึกไปที่ UniqloUT Spring Summer 2023 กันเลยดีกว่าทุกๆคนค่ะอยากรู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้แต่ละคนถึงเลือกที่จะหยิบเสื้อยืด UT ขึ้นมาใส่ อ่ะพี่ก๊อฟก่อน
ผมก่อนเลยนะ
พี่ก๊อฟก่อนเลยพี่ก๊อฟเป็นพี่โตสุดเพิ่งมีโอกาสได้เรียกคนว่าพี่วันนี้เนี่ยแหละส่วนใหญ่ทุกคนจะไหว้หมดแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห เดี๋ยวกันพี่18เองนะครับอย่ามา
18 เมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชม เอ็นดูเราเข้าใจเราคนยุคเดียวกัน
ครับ ครับ
ตรงนี้จะไม่มีการพูดเรื่องอายุกันแล้ว
ใช่ค่ะน้องๆข้างบนงงแล้วนะคะ
น้องๆที่อยู่ที่นี่เจนใหม่ๆนี่ รู้ไว้นะครับพี่18
18 ตอนออกอัลบั้มแรกค่ะ
แฟนคลับมีสามีกันหมดแล้วครับ
โตมาด้วยกันของแท้
ครับ
อ่ะ
คือ อย่างตัวก๊อฟเองอ่ะคือเวลาเลือกอ่ะเวลาเข้าไปเลือกก๊อฟจะสนุกมากเพราะว่าเวลาที่เราเห็นลายอะไรที่มันเป็นแบบการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเราเราชอบอะไรที่เป็นเกมเป็นแบบการ์ตูนอนิเมะอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็จะแบบเลือกสนุกมากเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่ชุดที่เป็นแบบลายการ์ตูนที่เราชอบไปแล้วเราไปเจอคนที่ใส่เหมือนกัน
ค่ะ
เราจะรู้สึกแบบ
กระหยิ่มยิ้มย่องในใจ
มัน relate ได้อะแล้วบางทีแบบเหมือนว่าเวลาเรา เป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งไม่รู้จะแบบเขาเรียกว่าเริ่
Approach คนยังไง
มสบทสนทนายังไงพอเห็นเขาใส่เอ้ยตายแล้วเราเข้าเรื่องนี้เลยแล้วกัน ซูเปอร์มาริโอ
เอาทำไม ทางนี้ยังไงคือไม่
อะไรไหมขำอะไรครับคุณขำอะไรผมครับ
หันมากระซิบบอกไม่จริงนะเรื่องพูดไม่เก่ง
เขาบอกว่าเขาพูดไม่เก่ง
ไม่คือเวลาอย่างเงี้ยคือพูดเวลาทำงานหรือเวลาออกกล้องอะไรเงี้ยพูดได้แต่เวลาเจอคนที่จะแบบเหมือน
อ๋อ
make conversation คือบางทีจะคิดแล้วแบบเราจะเริ่มคุยเรื่องอะไรก่อนดีนะไม่รู้นะแต่ว่าพอเห็นเสื้อแบบถ้ามีมาริโออยู่เฮ้ยผมไปเนี่ยมาล่าสุดอะ
ไป Universal มา
Universal Osaka ใช่แต่งเป็นมาริโอติดหนวดไปเข้าไปถึงไม่ได้เข้า
นี่ไง
ได้มีเรื่องคุยได้
เป็น topic
ก็เลยจะมีเรื่องที่ relate คุยกันได้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาแบบถ่ายทอดวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็ความชอบออกมาได้ดีจริงๆสำหรับ UniqloUT นะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ ใช่
WithUT อย่างที่บอกว่าคือไปได้กับทุกกิจกรรมเลย
ครับผม ใช่
ใส่สบายแล้วก็ mix and match ได้ด้วย
สบายมากผ้าข้างในคือลื่นมากอะชอบตัวดำข้างในเนี่ย
ตอนเดินเข้าไปในช็อปของ Uniqlo ก็คือแบบหลงไปอยู่ในโซนของ UT เลยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเลือกได้เลยเต็มที่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว UniqloUT เนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาเหมือนกันใช่ไหมหนูนา
ใช่ค่ะ ก็มีตั้งแต่ปี 2003 เมื่อก่อนก็จะใช้ชื่อว่า Uniqlo T ใช่ค่ะ
Uniqlo T Project
T Project ใช่ค่ะ แล้วพอในปี 2007 เราก็เปลี่ยนชื่อ แต่เอาโลโก้เนี่ยกลับมาใช้ก็จะกลายเป็น
ค่ะ
UT ซึ่งจริงๆอย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่ามันเป็นการบ่งบอกตัวตนหรือเป็นการเริ่มต้นการสนทนาจากเสื้อใครคือเอ้ยเดินมาเอ้ยเธอใส่มาริโอใช่ไหมฉันก็ใส่มาริโอเหมือนกัน
ค่ะ
เราจะมีเรื่องให้คุยกันหรือบ่งบอกความชอบความสไตล์อย่างเช่นสมมติว่าเราชอบหนัง ไซไฟประเภทหนึ่งแล้วก็นี่คือหนังที่ฉันชอบนะหนังรางวัลคนเดินมาหุ้ยทำไมคนนี้ดูมีสไตล์จังเลยมันเป็นการบ่งบอกตัวตนได้ด้วย
ใช่ใช่ เอ อ เพราะฉะนั้นก็ไปช็อปกันได้จริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบอะไรแบบไหน UniqloUT เขาเรียกว่าคัดสรรหลากหลายสไตล์หลากหลายวัฒนธรรม แล้วก็หลากหลายศิลปะลงมาบนUniqloUT แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรียกว่าเห็นภาพได้ชัดขึ้นและแต่ละคนเนี่ยก็คือดูอินมากจริงๆนะคุณผู้ชม แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ แต่ละคนก็สามารถ represent collection ของ UniqloUT Spring Summer 2023 ได้ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอให้พูดถึง collection นี้ว่าใน collection นี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มต้นจากพี่ไมค์ก่อน
ก็คอลเลกชันของผมเนี่ยก็เป็นจาก artist ครับผม Pop Art Andy Warhol ใช่ครับผมซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยครั้งนี้เป็นการครบรอบ
แอนดี้วอร์ฮอลเนาะ
20 ปีของซี UT ด้วย
โอ้
คือทาง Uniqlo เนี่ยเขาก็เลย
ค่ะ
จัดทำเป็น UT Archive Collection ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีแบบPop
ค่ะ
Art Archive แล้วก็มี
ค่ะ
เป็น Comic Archive ก็มี Naruto One Piece Bleach อะไรพวกเนี้ยครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถแบบหาซื้อได้เลย เป็นสาย pop art ก็คือต้องรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับแอนดี้วอร์ฮอลนะคะเพราะว่าผลงานเขาแบบดังมากๆ
อ่า อ่าครับ
ผลงานเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่านอกเหนือจากงาน pop art แบบเท่ๆแล้ว ยังรู้มาว่าไมค์เองนี่คือแบบชอบมังงะมากๆ มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งวันนี้ก็คือมีมาที่นี่ด้วยอ่ะเรื่องไหนเรื่องนู้นใช่ไหม
Attack on Titan ครับผม
เออ Attack on Titan
ครับ
เออเราชอบเพราะอะไร
คือจริงๆผมอ่านเรื่องเนี้ยคือด้วยส่วนตัวเนี่ยคือชอบลายเส้นของเขาตั้งแต่แรกรู้สึกว่ามันแบบมีความ unique ดีแล้วพออ่านไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเรากลายเป็นว่าเราชอบ
อ่า ค่ะ
story กับการเดินเรื่องของเขา
อืมอืม
ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ย มีอยู่ตั้งแต่ปีประมาณ2000 2009
9เลยอืม
ใช่ซึ่ง อันนี้เนี่ยคือดังมากทั่วโลกนะฮะยอดขายของตัวสมุดเนี่ยก็คือประมาณเป็นหลักร้อยล้านเลย
ค่ะ 110 ล้านฉบับทั่วโลกแฟนๆเยอะมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วคือ story เขาดีมากครับผมตั้งแต่ 2009 จนถึงตอนเนี้ยคือตัวหลักเอเลนเยเกอร์เนี่ยก็ยังไม่ตายสักที
12
ผมมีชุดคอสเพลย์ไอ้นี่เขาด้วยนะที่เป็นกล้ามเนื้อ
เออเออ
อยู่ที่บ้าน
อ่า
เออเป็นทรงนั้น
ใส่เล่น
เออ
มีเป็นชุดนี้ไหมคะเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติด้วยไหมแบบ
ฮะ
เครื่องย้ายสามมิติเครื่องย้ายสามมิติคือ
มิติ
อ๋อไม่เป็นชุดของเขาเป็นชุดกล้ามเนื้อชุดกล้าม
ตัวที่มันเป็นแก๊สที่มัน
กล้ามเนื้อ
เนื้อยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
เออแต่ละคนเขาก็อินกันกับเรื่องพวกนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องลายล่ะ ใน UniqloUT Collection Attack on Titan เขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรยังไงบ้างคะไหม
คือตัวลายของเขาเนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตัวมังงะเลยก็คือ
อืม
อย่างถ้าจะเห็นตรงเนี้ยครับผมเขาก็จะเอาแบบพวก scene ในตัวมังงะเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นตัวสีเขียวนั้นน่าจะเป็นตอนเอเลนกลายร่างเป็นไททัน
อ่า
ครับผม อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นเอาลายพวกเนี้ยมาใช้ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าคือทุกคนเนี่ยต้องอยู่ในกำแพงแล้วก็
อืม
หนีจากไททันไททันมันจะ
ข้างนอก
แต่จริงๆแล้วคือไททันนะมันอยู่ในกำแพงเอา spoil หรือเปล่า
อุ้ย spoil หรือเปล่า
อะไรไหมเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไร <laughs> ก็เรียกว่าอินกับเรื่องนี้จริงๆ งั้นถามในฐานะที่ไมค์เองอ่ะเป็นเหมือนเป็นแฟนคลับที่ตามเรื่องนี้มานานมาก มีความประทับใจอะไรใน collection Attack on Titan กับ UT บ้างคะ
คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบในเรื่องของอย่างเช่นตัวสีเขียวนะ คือสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีของชุดหน่วยสำรวจ
อ่า
อ่า ใช่อะไรเงี้ยก็คือการที่เขาเอามาใช้แล้วก็ mix and match กับตัวลายที่เขาเลือกมาแปะเนี่ยก็คือมันทำให้มันเข้ากันแล้วก็ผมคิดว่าสวยมาก
อืมคือเรียกว่าประทับใจตั้งแต่แบบว่าดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เห็นว่ามีลายหนึ่งที่แบบเป็นสีเทา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นลายหน้าแบบไททันโผล่มาจากกำแพงเท่มากๆใช่ไหม
ผมเห็นรูปแล้วก็คืออันนั้นเนี่ยมันจะเป็นลายที่เป็นตัวไททันมันเป็นตัว
อ่า
Giant Titan เนี่ยมันโผล่หน้าออกมาจากกำแพง
ค่ะ อืม
ใช่
ก็คือเรียกว่าแฟนๆของมังงะเรื่องนี้ก็น่าจะชอบแล้วก็น่าจะต้องเก็บกันไว้นะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดความเป็นตัวเองว่าเราชอบอะไรเผื่อว่าเดินเดินไปอาจจะเจอใครที่ชอบเหมือนเราก็ได้เนาะเอาล่ะมาต่อที่พี่กอฟบ้างพี่กอฟนี่ก็คือชัดเจนว่าพี่กอฟจะเป็นสาย
แน่นอนครับ อ่า
street fashion นะคะทุกคนค่ะพูดถึงคอลเลกชันนี้กันหน่อย มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่กอฟ
คือจริงๆแล้วคืออย่าง ทางตอนนี้นะครับมี Creative Director คนใหม่เข้ามานะคุณโคสเกะคาวามุระนะครับก็เขาได้นำความเป็นแบบการ
ใช่ค่ะ
collab กับ Street Fashion เข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยตรงที่เขา เหมือนมีการทำให้เสื้อผ้ามันมีความ oversize
อ่า
แล้วมันเข้ากับแบบวัยรุ่นยุคนี้
อืม
ด้วยครับ แล้วก็มี collab กับ street brand นั่นคือ Hypebeast นะฮะที่แบบ
อืม
สาย street fashion ทั่วโลกเนี่ยแบบวัยรุ่นคือแบบรู้จัก
ต้องรู้จัก
แล้วก็ยังจะมี
ค่ะ
collab กับแฟชั่นดีไซเนอร์ที่แบบเป็น iconic ด้วยครับ ก็
อืม
รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ งาน art หรือว่างานที่เป็นแอนิเมะและมังงะมันมาอยู่คือมันได้แบบ ได้หลาย ๆ target ได้หลาย ๆ วัยมาก ๆ ครับ
ค่ะซึ่งการรวมดีไซเนอร์เท่ๆ อย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะคะ ที่เขาจะมีผลงาน iconic แบบเยอะมากๆ เขามารวมกันใน The Message UT ด้วย ซึ่งทางพี่ก๊อฟก็ชอบชอบมากๆ อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ก็คือมีการนำข้อความต่างๆ มาใส่ลงในเสื้อยืดไว้ด้วยนะคะ สาย street เรียกว่า hype กันมากๆ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นสายมังงะอาจจะไปทางพี่ไม้สาย street fashion มาทางพี่ก๊อฟก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องของการ collaboration กันไปแล้วด้วย เห็นบอกว่าในปีนี้จะมีคอลเลกชันของตัวละครเกมตำนานด้วยตึ๊ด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  เออ เห็นไหมมาริโอนั่นเอง ซึ่งเขาแบบว่าทำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยกับ Super Mario Bros. Movie ที่กำลังจะเข้าฉาย
อยากดูมาก
ใช่ไหม
ใช่
หน้าตาดูเป็นประกายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ไม่คือเราดู trailer อันแรกที่แบบเห็นครับอันแรกที่เป็นคริสแพทเป็นคนพากย์ใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
แล้วก็แบบพอเรามาดู trailer ตัวที่ 2 เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วอ่ะแล้วเราเห็นมันมี
ค่ะ
scene หลาย ๆ scene ที่แบบคนเล่นเกมอ่ะ
จะรู้
เห็นแล้วจะกรี๊ดอะแบบ Mario Kart แบบเนี้ยแบบ
อุ้ย
แล้วตอนที่แบบตอนเปิดฉากแรกแล้วมี Donkey Kong มาแล้วแบบเรากรี๊ดแบบเฮ้ย Donkey Kong เลยอะ
แล้วแบบเราโตมากับ
ใช่เราโตมากับเกมอันนี้ครับ แล้วก็
อืม
แบบตื่นเต้นที่แบบว่าทาง UT เนี่ยจะ collab กับ Mario แล้วก็ทาง Universal Picture ด้วยครับก็
อืมอืม
คือกับต้องโดนแน่ ๆ ครับตัวนี้
อืมซึ่งจริงๆ แล้วเสื้อยืด UT ในคอลเลกชันนี้นะคะ เขาจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะฉลองภาพยนตร์แอนิเมชัน The Super Mario Bros. Movie เรื่องที่ 12นี่แหละที่ถูกสร้างขึ้นจากการร่วมมือกันอย่างที่พี่ก็บอกนะคะ ก็คือกับ Nintendo แล้วก็ Universal Picture Studio ด้วย ซึ่งเห็นบอกว่าเพิ่งไปมา เห็นใน IG เพิ่งไปมา
ใช่ค่ะ ใช่ทุกคนไปนะไปก็ต้องไปแต่งตัวอะไร
ผมเสียใจครับ
คุณไม่ได้เข้าใช่ไหม
คุณไม่ได้เข้า
เข้า แล้วแบบไปซื้อชุดคอสเพลย์มาริโอมาทุกคน
เออ
แล้วก็แบบติดหนวด ตัดหนวดมาติดด้วยจริงจังมาก ไปถึงประมาณบ่ายโมง แต่มันเดินเข้าไปกลางๆใช่ไหมฮะคือเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ
อ่า
แล้วมีพนักงานบอกว่า
เออ
มันต้องหยิบบัตรคิวเข้าเพราะว่าเขาจำกัดคนเข้าช่วงนั้นใช่ไหมเพราะว่าโควิดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่คนเยอะมาก
แล้วเราอ่ะเราบอกแต่เราเป็นมาริโอนะ คือผมไม่ได้
ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
มาริโอเดินคอตกกลับไปหยิบบัตรคิวมา เพื่อลุ้นว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ตอน5 โมง
ซึ่ง
ลุ้นมากเลยไปรู้ผลตอนเข้าห้องน้ำโทรศัพท์ดัง
ก็คือ
ไม่ได้
ไม่ได้โถ่ย
ไว้เดี๋ยวไปใหม่ไว้เดี๋ยวไปใหม่
ได้
ไปใหม่
ยังแต่ว่ายังดีนะได้เข้าไปถึงข้างในก่อนแต่ว่าอันนี้คือเข้าไปยังไม่ถึงข้างในแค่ตรงข้างหน้าแล้วก็ไปซื้อร่มเพราะ
ยังไม่ทันได้เข้า
เออ
ฝนตกแล้วก็กลับเลย
เอ้า
เอาทำไมอ่ะเรา
หนังสั้นคุณสั้นจริงๆนะคะ
เลย
สู้ไม่ไหว
หนังชิมมาก
คุณ ไปทำไมครับถามก่อนไปทำไม
ไปทำไม
ไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งทุกคนอินเพราะว่าจริงๆแล้วซูเปอร์มาริโอก็คือเป็นหนึ่งในตำนานของแบบวงการเกมเลยจริงๆนะคะ นั่นขอ spoil หน่อยได้ไหมว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาเล่าเกี่ยวกับอะไรอะกอง เอานิดๆหน่อยๆอย่า spoil มาก
เอาตอนจบอะฮะ
เอ้ย
พูดเหมือนเป็นคนทำเอง
เออ
ไม่ก็คือจริงๆแล้วว่าถ้าคนเล่นเกมมาริโอจะรู้ว่าหลักๆแล้วในเกมมันคือมาริโอจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆมันก็คงต้องมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรื่องคร่าวๆที่น่าจะเป็นพล็อตใหม่ๆอาจจะแซมๆได้นิดหน่อยคือเป็นเหมือนแบบว่าตัวมาริโอแล้วก็ตัวพี่น้องอ่ะคู่หลุยใช่ไหมลุยจีฮะ
อืม เออเออ
เขาเป็นแบบเหมือนว่าต้องไปทำเกี่ยวกับเรื่องบริษัทประปาประปาน่าจะเป็นท่อที่เขาตุ๊บตุ๊บ
อ่ะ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 
ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ต้องไปดินแดนเห็ดอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นไปเกิดเรื่องที่นั่น
เออเป็น Mushroom Kingdom เนอะ
อ๋อ ใช่ Mushroom Kingdom
เอออาณาจักรเห็ดของเรา เอาเป็นว่าสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นการแบบว่า spoil เกินไปนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมเป็น spoil man นะครับ
เออแล้วก็ด้วยความที่เป็นเกมที่หลายๆคนอินมากๆนะคะเราเชื่อว่าเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสไป Universal หรือว่าไม่มีโอกาสเข้าไป ถึงแม้ว่าจะไปถึงถิ่นแล้วก็ตาม
มีโอกาสไปแต่เข้าไม่ถึง
เอออะไปเล่นเกมกับเราตรงนั้นก็ได้หรือว่าไปหยิบคอลเลกชันมาใส่ย้อมใจ
ไม่ถึงนั้น ใช่ ใช่เขามีถ่ายรูปตรงนั้นนะครับเป็นแบบเป็นบูธถ่ายรูปเป็นกล้องแบบว่าแชะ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 180
ใช่
องศานะครับว่า
ใช่
โอ้ยหรือว่าผมไปตรงนั้นแทนเพราะว่าผมไม่ได้ไปตรงนั้น
พี่กอล์ฟ
ก็มาเล่นตรงนี้แทน
ช้ำใจ
ต้องไปเล่นตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแจกของรางวัลด้วยซึ่งเดี๋ยวเรา
ครับ ได้
หรือ
จะมาบอก
ได้
นี่ไงเราซื้อเสื้อ
กติกากัน อ่า
UT Mario ไปใส่เที่ยวที่
เออ
Universal
ใช่ก็ได้
ได้
คอสเพลย์เป็น Mario
เหมือนกัน
ก็เหมือนยก
เข้าไป
mini set มาไว้ตรงนี้นะเหมือนจากที่ตรง่โน้นยกมาไว้ตรงนี้
ใช น่ารักมากเพราะฉะนั้นใครที่อินกับเกมนี้นะคะกับ Super Mario ก็อย่าลืมแวะไปทางบูธทางด้านนั้นได้นะคะ ชัดเจนของการเป็นแบบเจ้าหญิงแอนนาเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ต้องเกริ่นเยอะนะคะ
ค่ะ
อยากให้หนูนาเล่าให้เราฟังว่าดิสนีย์กับ UniqloUT เนี่ยตอนนี้มีความพิเศษอะไรบ้าง
คือจริงๆต้องบอกพิเศษหลายอย่างต้องบอกที่มาที่ไปก่อนว่า
อืม ค่ะ
ทาง Uniqlo กับทาง Disney Company เนี่ยร่วมมือกันมานานมากตั้งแต่ปี 2015 เลยนะคะก็คือ
ค่ะ อืม
ถือได้ว่ายาวนานจากเมื่อก่อนเราจะใช้มาจากควอตที่ชื่อว่า
ค่ะ
Made for All
ใช่ใช่ตอนแรกจะเป็น Made for All ค่ะ
ใช่ Made for All แล้วเราก็เปลี่ยนกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้มันดูเกี่ยวข้องกับ Disney และ Uniqlo ด้วยก็ใช้คำว่า
ค่ะ
Magic for All
ฟังแล้วเหมือนแบบ glitter ขึ้นเลยอะ
นะ ใช่ สาวฟรุ้งฟริ้งอย่างเรามันจะมีหลายลายมากที่มีการร่วมทำกันมีทั้งเป็นตัวดิสนีย์เป็นเจ้าหญิงเอยเป็นหรือว่าจะเป็นหนุ่มๆมิกกี้เมาส์เดมินิเมาส์หรือว่ามาเวลเองก็ตามเราก็จะได้เอามาทำเป็น
Magic for All ค่ะ อืม มิกกี้เมาส์มินนี่เมา ส์ อืม เอ้ยคุณ
UT หมดเลย
มาเวลปุ๊บต้องนึกถึงเขาก่อนเลย
เฮ้ย สาวกเลยใช่ไหมคะ
เออ เราเป็นสาวกมาเวลนะคะเรียกว่าพอพูดถึงดิสนีย์นะ
ค่ะ
ดิสนีย์ไม่ได้เข้าถึงแค่แบบเด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่คือเรียกว่าเข้าถึงกับทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆ
ทุกเพศทุกวัย
รวมถึงมาเวลด้วยนะคะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแฟนๆดิสนีย์จะได้เห็นอะไรในความพิเศษอะไรบ้างกับคอลเลกชัน Magic for All จาก UniqloUT Spring Summer 2023 นี้ค่ะ
ต้องบอกว่า Magic for All เนี่ยมีไฮไลท์ 2 อย่างที่พิเศษมากสำหรับแฟนๆดิสนีย์นะคะสิ่งแรกเลยไฮไลท์แรกก็คือจะเป็น
อ่า ค่ะ อืม
Mickey Stands
มิกกี้ Stands อยู่ด้านโน้น
ด้านนู้นนะคะก็คือจะเป็นนักออกแบบของทางดิสนีย์ที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านเลยเนี่ยมาร่วมกันออกแบบสำหรับมิกกี้เมาส์ในท่ายืนไง
อ่า อืม อ่า
ที่เป็นมิกกี้เมาส์ original ท่ายืนที่จะน่ารักน่ารักเลย
สุดคลาสสิก
สุดคลาสสิกสำหรับ Mickey Stand นี้เลยนะคะ
อืม
และอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ X กับคีธแฮริง
อ่า
ศิลปินนักวาดชื่อดังนะคะ ก็เป็นการนำผลงานของศิลปินทั้งสองคนไม่ว่าจะทางดิสนีย์กับคุณคีธแฮริงเนี่ยมาผสมรวมกันเพราะเราจะให้เกียรติทั้งสองคนด้วย
อืม อืม ค่ะ
เพราะคุณคีธแฮริงเนี่ยจริงๆแล้วน่ะจะบอกว่าเขาเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือภาพวาดของทางดิสนีย์ด้วยเลยทำให้เขาเนี่ยชื่นชอบศิลปะแล้วก็กลายเป็นนักวาดภาพที่โด่งดังไปจนถึงทุกวันนี้
อืม อ่า โอ้ ซึ่งแบบพอฟังปุ๊บรู้เลยว่าคุณหนูนาอินมากๆนะคะ เรียกว่าเป็นตัวแทนได้จริงๆ แน่นอนพอพูดถึงดิสนีย์อีกหนึ่งงานคลาสสิกที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือนี่นอกจากโลกของดิสนีย์เรายังมีทางด้านนู้นนะคะ เป็น Peanuts ซึ่งตรงนี้ก็คือมี2ไฮไลท์เช่นเดียวกันใช่ไหมคะหนูนา
สองไฮไลท์เช่นเดียวกันแล้วบอกว่าที่มานี่ก็ยาวนานไม่แพ้กันเลยนะคะก็ผ่านมาตั้ง
อืม
50 ปีแล้วสำหรับ Peanuts
ค่ะ
ใครๆอาจจะรู้จักในชื่อของ Snoopy
เออ
เราอาจจะไม่ได้เรียกว่า Peanuts อะไรอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า Snoopy Snoopy ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในอุปกรณ์เครื่องเขียนของเราตั้งแต่เด็กๆเนาะ
อืม ค่ะ อ่าอ่า
ก็คือทาง Uniqlo เนี่ยก็เอามาใส่ใน
ค่ะ
LifeWear เพื่อที่จะให้เราแบบเข้าถึงชีวิตได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมี2คอลเลกชันก็จะคือเป็น
อืม ค่ะ
Love Sunshine and Peanuts กับ Retro Peanuts ค่ะ
อืม ซึ่งน่ารักมากๆเลยเมื่อกี้พี่ดาวไปเดินดูมาแล้ว
น่ารักจริงๆ Snoopy นี่ถือได้ว่าอยู่กันมาตั้งแต่แบบเด็กๆในทุกๆแบบทุกแบบเนาะ
อืม เนาะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
มีกล่องดินสอเหมือนกันตอน
มีกล่องดินสอใช่
กล่องดินสอ
ใช่ใช่ใช่
ไหม
กล่องดินสอที่แบบมีหลายๆอันแล้วก็กดแล้วมันจะเด้งออกมาปะ
ที่จะเป็นบ้านอย่างเงี้ยครับบ้านหลังคาแดงๆแล้วก็เป็นสนุปปี้นอนข้างบน
อ่าใช่
มันน่ารักแล้วตอนเด็กๆเคยสงสัยไหมว่าตกลงมันเป็นหมา มันเป็นหมู หรือว่ามันเป็นตัวอะไร
มันเป็นหมาก็แค่อ้วนเฉย
เออ <laughs> ใช่ พอโตขึ้นมาถึงเริ่มอ๋อ
เท่เหมือนหมู
มันคือน้องหมาบีเกิล
ใช่
โอ้โอ้
ค่ะหูตกๆหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่อันแรก Retro Peanuts เราจะได้เห็นความพิเศษอะไรบ้างกับคอลเลกชันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ Retro Peanuts นี่จะได้เห็นความพิเศษในแง่ของเสื้อผ้าที่ออกแนวสไตล์เป็นเรโทรนิดนึง
อ่ะวินเทจ
ใช่วินเทจน่ารักน่ารักแล้วเราจะเอาภาพของน้องสนูปี้เนี่ยมาใส่เรโทรเป็นแนวแบบเสื้อไหล่ตกๆ
เออ
ใส่ได้ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะในทุกๆวัน หรือจะเป็นเสื้อผ้าเซ็ตสำหรับคุณน้องๆ
ค่ะ
หนูๆเป็นเสื้อกับกางเกงแบบที่เซ็ตเดียวกันด้วยสำหรับ Retro Peanuts ใช่ค่ะ
น่ารักค่ะ ก็จะดูแบบอบอุ่น
ใช่อบอุ่นเป็นแนวอ่อนโยนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเด็กๆก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มาก็ซื้อไปฝากลูกๆหลานๆได้เลย
ใช่
เข้าถึงกลุ่มเด็กๆด้วย
ชุดเซ็ตชุดเซ็ตใช่ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าใส่เป็นครอบครัวคือน่ารักเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น Retro Peanuts ต่อไปจะเป็น Love Sunshine and Peanuts
Love Sunshine and Peanuts จะเป็นเหมือนเป็นแนววัยรุ่นและเช่นเสื้อยืดที่มี quote แบบเป็นการ์ตูนแล้วก็ quote คำพูดที่ฮิตๆในการ์ตูนตอนนั้นว่าเอ้ยมันมีอะไรที่เป็น iconic ให้จำอย่างเช่นเป็นตัวสนูปี้แล้วมี quote น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือจะเอามารวมกับเสื้อที่จะเป็นเสื้อหลากหลายเป็นเสื้อ crop เอยเสื้อแนวแบบไหล่ตกๆเอยให้เอาไปแบบใส่ได้หลากหลายแนวเหมือนกันใช่
เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์ของความแบบวินเทจอยู่
ใช่นอกจากวินเทจแล้วนี่ยังมีสไตล์ด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ชอบนะคะ Peanuts ก็คือเลือกดูได้เลยนะคะก่อน
โยนให้ผมเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วคืออย่างที่บอกนะครับว่า ก๊อฟเป็นคนที่ชัดเจนมากว่าก๊อฟชอบอนิเมะชอบการ์ตูนชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าการสื่อสารออกมาจากทางเสื้อผ้าเราหรือแฟชั่นเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ geek out อะ geek out อะคือ geek out and be proud อะใช่ไหมแบบเรา
ตะโกนมันออกมา
ใช่ว่าเราชอบผ่านคือเราไม่ได้แต่งเยอะแต่เป็นแค่เสื้อยืดแล้วมันมีลายบางอย่างที่เรา มีความสุขที่จะใส่มันแล้วอยากจะ present ออกมาผ่านลายนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วที่สำคัญคือชอบที่เป็น
ค่ะ
oversize ว่าเราเป็นคน ชอบ
มันกำลังมาเป็นแบบคล่องตัวด้วย
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็สามารถไปช็อปกันได้เลยนะคะพูดถือว่าไปช็อปกันได้เลยเราไป
ยืดของ Uniqlo นะครับ Collection Spring and Summer 2023 ก็ไปได้ที่
ค่ะ
Uniqlo ทุกสาขา
ซึ่งที่นี่ก็มีนะคะ
หรือใช่ที่นี่ก็มีนะมีทุกที่เลย
ค่ะ
แล้วก็มีในออนไลน์ด้วยก็จะเป็น Uniqlo Online Store นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมง อันนี้คือไปส่งที่บ้านเลย
ทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ
ใช่ใช่
Uniqlo นะคะกดดาวน์โหลดได้เลยดาวน์โหลดฟรีนะคะแล้วก็สามารถเช็คได้เลยว่าเราจะซื้ออะไรราคาเท่าไหร่แล้วก็กดช็อปกันได้เลยค่ะดูน่ารักค่ะ
ก็คือจะบอกเกี่ยวกับกิจกรรมที่นี่ตรงนี้นะคะหน้าลิฟต์แก้ว มีจนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้
19 มีนาคม
19 นี้เท่านั้นจะมาร่วมกิจกรรมมาร่วมช้อปปิ้งหรือว่ากิจกรรมตามบูธต่างๆ ที่นี่ได้เลยนะคะ
ค่ะ